สามสองหนึ่งพี่อาร์ตสรุปว่าหมูกรอบอร่อยมากนะครับใช่อร่อยจริงหมูกรอบอร่อยมากนะครับอ่ะดารากรค่ะพี่อาร์ตค่ะพี่ยังฟังรายการยังไม่ค่อยทัดไม่ทัดคำเท่าไหร่เอาจิงๆผมก็ไม่ได้พูดนะว่าเป็นใครตั้งแต่ในตะไลแล้วมีแต่ชาวเน็ตทั้งนั้นเลยนะพูดเออแต่ถ้าเกิดแบบเออเขาออกมาพูดเองว่าเป็นเขายอมรับเรื่องนั้นก็ก็โอเคที่ยอมรับที่ยอมรับเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็อยากแอบ แอบบอกแล้วกันเนาะออแอบบอกเป็นก,กลางๆเป็นมรารยาททางสังคมแล้วกันว่าเห็นเห็นเห็นเขาพูดว่าทําไมไม่ยกหูโทรเคลียร์มรารยาททางสังคมสมมุติว่ามีคนขายหมูกรอบแล้วไม่อร่อยเ,ออเราควรจะโทรไปบอกเขาเว่าเฮ้ยมันอร่อยเว้ยของอาร์ตมันอร่อยนะไม่ใช่รอให้เขาโทรมาถามว่าเฮ้ยหมูกรอบอาร์ตอร่อยเพราะวะ่ามันเป็นการแก้ตัวให้เขาในถ้าเกิดเราเราเราคิดว่าอะไรไม่ มันพูดในสิ่งที่ไม่รู้จริงไม่รู้จริงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยครีมดรจิวดีไหมอะไรอย่างเงี้ยดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนเนี้ยเออตอนเนี้ยัวแล้วนะตัวแล้วเออตอนเนี้ยถ้าสามหลอดมันสี่พันกว่าตอนนี้สามหลอดเดี๋ย่เก้าร้อยเก้าสิบนะอะไรอย่างเงี้ยเออดีนะอย่างนี้ดีเอออย่างงี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะบอกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมูกรอบสั่งได้แอดไลน์กูช้ยหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยเพจปลอมระวังเพจปลอมนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่มีใครบอกเลยอ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าคนในเพจปลอมเที่ไปติดตามเพจปลอมโดนหลอกแต่มีเพจจริงเพจเดียวคือ2.1แสนคนนะมันควรจะเป็นแบบนี้มันไม่ควรจะแบบรอเฮ้ยโทรมามันมีเพจปลอมหรือเปล่าไม่ควรอันนี้คือมารยาททางสังคมเฉยเเรื่องเรื่องสิกว่าปีที่พี่อาร์เจอนี่คือเป็นเรื่องนี้ไหมเรื่องสัญญากับช่องสามไหมฮะไม่ใช่ครับต้องบอกอย่างนี้ทางสัญญาชาวเน็ตต่างๆที่ที่โยงไปหาผมพูดในรายการหนึ่งว่ารายการพี่วดีแล้วกันผมเพิ่งอ่อชื่อเลยว่าเป็นที่ทํางานที่ทํางานเก่า ผมเลี่ยงคําว่าช่องสามเพราะผมยังเคารพและรักช่องสามอยู่ผมยังพูดตลอดว่าไม่มีช่องสามไม่มีอาร์ตสุดไม่มีพี่กอบสุขไม่มีอาร์ตสุดผมก็ยังรักและเคารพผู้ใหญ่ช่องสามอยู่อย่าเข้าใจผิดอย่าว่าเขาเขาอาจจะผู้ใหญ่อาจจะรับสารมาจากพนักงานบางคนหรือหรือศิลปินบางคนแค่นั้นทําให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีสมรรถภาพทางการแสดงที่พอจะ รับงานณนะตรงนั้นได้ uh huh. และวันที่ผมออกผมก็บอกว่า uh huh. ผมขอออกมาหาประสบการณ์ข้างนอกณ uh huh. นะทุกวันนี้ผมออกมาห้าปี uh huh. ผมว่าผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าเด็กที่มาจากช่องสามไม่เคยโดนว่าเรื่องการทำงาน uh huh. ไม่เคยโดนว่าเรื่องการมาสาย uh huh. ผมออกมาจากช่องสามผมได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำหนึ่งรางวัลดาราารสุนทรยจากเรื่องเนื้อใน uh huh. ของพี่ชอต อันนี้ผมทําให้เห็นแล้วว่าคนที่มาจากช่องสามอย่างอาร์ตพสุดไม่เคยทําความเสียาหายให้กับช่องแล้วผมก็ยังรอวันที่ช่องสามเรียกผมกลับไปทํางานแล้วผมออกมาหาประสบการณ์ให้แล้วแล้วเรื่องที่พี่ก้องเขาพูดนะฮะเอาใช้คำว,ว่าสาร,รภาพไปที่พี่ก้องบ,บอกว่าเขาเคยพูดถึงประเด็นพี่อาร์ตเรื่องนี้เรื่องเดียวรับสัญญาว่ายังไม่หมดมันไปเล่นได้เหรอรเรื่องนี้มันคาใจเราไหมฮะไม่ไม่คาใจก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราฟังถ้าการเป็นเพื่อนกัน ยกโทรูโทรหรือณตอนนั้นไม่ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อนก็เลยไม่ได้โทรหามันต้องมันต้องคิดทั้งสองแง่มันต้องคิดทั้งสองแง่นะไอต้องบอกคิดงงนะ uh. ทั้งสองแง่ทำไมถึงไม่โทรหาเอ๊ะหรือได้ยินมาเอา้าบอกเป็นเพื่อนกันเอ๊ะแล้วทำไมไม่โทร<อ>แต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกอย่างนี้ครับเอ,อยากจะพูดให้คนที่พูดถึงผมละกันผมก็ไม่บอกว่าเป็นใครนะผม,มบอกว่าไม่ได้เป็นใครนะผมให้อภัยคือคือตอนนี้ ส่วนมนภาวนาแล้วอะให้อภัยแต่แค่อยากบอกให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาพัสสุท์เขาไม่ได้เซ่อไม่ได้ซ่าไม่ได้โง่ในสิ่งที่คุณพูดถึงเราแล้วเราไม่ได้ยินผมเก็บเรื่องนี้มาไม่ได้อยากทําร้ายใครไม่ได้อยากทําร้ายทั้งเพื่อนหรือใครทั้งนั้นที่พูดถึงผมไม่ได้อยากทําร้ายแต่อยากให้รู้ว่าปากที่เราพูดออกไปมันเป็นนายเมื่อคนคนพูดไม่จําหรอกคนพูดไม่จําหรอกว่าพูดอะไรไปบ้างเขาอาจจะจําได้แค่นั้นก็ได้แต่ในสิ่งที่เขาพูดคนฟังมันจํา แล้วมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามมันมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขาไปนัดกันพูดมาหรออนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่อยากจะบอกคนที่พูดถึงผมผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครผมก็ยังไม่ได้บอกนะแต่แต่ให้อภัยให้อภัยแล้วก็อย่าไปสร้างเวียนสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกแต่ไปกิ้ในรายการเหมือนตอนประโยคแรกพี่อาร์ตพูดมันเหมือนก็คือว่าก็พอพี่กล้องออกมาพูดว่าอาจจะเป็นตัวเองพี่อาร์ตก็บอกก็คงเป็นเขาอย่างเงี้ยก็ยอมรับแล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่า <SA B> เอ๊ะเคยกินหมูกรอบยังยังแต่ถ้าเคยกินแล้วเขาก็จะบอกว่าเคยกินแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหมูกรอบอาร์ตพสุดเปล่าน,นะแต่ถ้าเกิดหมูกรอบหมูกรอบพระอาร์ตอร่อยเขาก็จะมั่นใจมั่นใจว่าว่าแบบดีนึกออกปะอันนี้คือคืออย่างที่บอกว่าถ้าเขายอมรับตรงนี้ก็อย่าไปทําแบบนี้กับใครอีกเออก็อย่าไปอย่าฟังฟังแล้วก็อย่าไปอย่าไปใส่ใส่สีใส่ไข่ เนื้ออกไหมก็ควรก็ควรมีมารยาททางสังคมพฟังแล้วก็โอเคฟังแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนกันถ้ายังคิดว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ก็ฟังแล้วก็โทรหาสิไม่ต้องรอปล่อยให้มันผ่านมาแล้วก็เอ๊ะใช่เปล่านะไม่งั้นเรื่องไม่จริงมันจะกลายเป็นเรื่องจริง ทันทีสาหรับคนที่ฟังไม่อยากให้เป็นเรื่องเรื่องไม่จริงก็อย่าพูดอย่าพูดต่อหรืออย่าใส่สีใส่ไข่อันนี้มันมีคนกลางเข้ามาเคลียร์แม่ในเมื่อรู้แล้วคนที่ขามก็ที่บทกให้เข้าใจผิดก็ที่บอกนะครับว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่3ตอนนี้บุคคลที่3มเขาก็อย่างที่บอกผมรู้แหละผมก็หมายถึงใครตอนนี้บุคคลที่3ามเขาก็บวชไปแล้วบวชแล้ววันที่บอกว่าตอนนี้เขาก็รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเขาคงหก คงอะไรดีอ่ะคงเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเราและเขาอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นเหยื่อหรือไม่เป็นเหยื่อนะ,ะทั้งเขาและเราเออทั้งทั้งทั้ง,ท,ง,ท,งทั้งเขาและเราทั<ะ>้งเขาและเราเนี่ยหรอไหมแต่มันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามหรือสามมันมีส<ะ>ี่ห้าหกเจ็ดซึ่งมาพูดให้เราฟัง แค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้บอกเป็นเขาอยู่ดีนะยังไม่ได้บอกนะโอเคโอเคนะโอเคนะโอเคนะอย่างการให้สภาษณาพี่ก้องนั้นคือเขาเรียกเราว่าเป็นเพื่อนครับสำหรับพี่อาร์นะคะพี่ก้องนี่คือตอนนี้วันนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะผมเพื่อนผมเยอะนะเพื่อนผมเยอะนะแม้ถึงมีหลายประเภทมีหลายประเภทอยากไปเที่ยวกับเพื่อนคนนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้กินเหล้าแล้วเมาหาเรื่องก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยวก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยวแต่ถ้าเกิดคนนี้กิน กินเหล้าแล้วสนุกเฮฮาอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนเที่ยวอ่าประมาณนั้นแล้วพี่ก้องนี่ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะก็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 เพื่อนอ่าก็เพื่อนก็เพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนไหนดีคะเป็นเพื่อนประเภทไหนดีคะก็เพื่อนน้องวงการไงฮะอ๋อเพื่อนน้องวงการไงครับถามนะตอนนี้ที่เกิดเรื่องค่ะเขามีสายตรงหรือว่าอะไรมาเคลียร์ใจกับเราไม่โทรหามา13ปีแล้วมั้งเพื่อนไม่โทรหากันเลยครับ13ปีนั่นน่ะสิ่งงอยู่เหมือนกันว่าไม่อยากโทรหรือยังไง ไม่เข้าใจครับหลังจากนี้สามารถเจอกันได้ไม่มีปัญหาครับผมบอกแล้วว่าอาโหสิให้คนที่พูดถึงผมอาโหสิแต่อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกนะมันไม่ดีเขาเรียกหน้าต่างมีหูประตูมีปากทุกคนใช่ไหมผมพูดถึงปิดวันนี้หน้าต่างมีหูไหมเออหน้าต่างมีหูเออสัมพันธ์สัมนวนไหนวันนี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลักจากที่พก้องให้สับเาเนาะเราก็จะมีการ โอ้ตข้ข้าวามอย่าแถก็ไม่หลอกมันเห็นในเห็นในเวลาเวลาใครทําอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยชอบโยนให้หลอกหลมันพอดีไม่พอดีอ่านเห็นพอดีอ่านเห็นพอดีฮะก็เลยแบบเอ๊ะปกติชวนไปไหนมาไหนก็แบบอยากไปออกกําลังกายอย่างเงี้ยอยากไปออกกําลังกายชวนไปออกกําลังกายไม่ว่างติดงานแต่กินหมูกรอบได้ ไม่อ้วนไม่เป็นไรอย่างเงี้ยได้หรือออกไหมอะไรนะฮะไม่ได้แส้ใครจะแสะแสะที่ไหนไม่มีะตัวั้งแต่ต่างฝ่ายตออกมาพูดเนี่ยคือมันนั่นค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละแล้วพี่มีคนกลางอะไรเขาเข้ามาคุยหรือเป็นมีผู้ใหญ่เข้ามาแบบเฮ้ยกล้าวใจไม่ไม่ไม่มีนะทุกวันนี้ก็ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครเท่าไหร่นะพี่กอบแล้วค่ะพี่กอบเองเขาก็สนิททั้งสองฝ่ายเนาะพี่กอบสุข ยกไว้บนพานฮะไม่ยุ่งดราม่าใดใทั้งสิ้นฮะพี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบสุขจะไม่ยุ่งจะไม่ยุ่งเลยว่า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 เขายังไงเป็นอะไรมีแต่ตักเตือนให้เราให้เราทำตัวดีแล้วอย่าทำตัวทำตัวให้เหมือนตอนที่เขาสอนได้เล่นอยู่กับเขาแกออกมาจากช่องแกก็ควรทำตัวดีก็ถึงบอกไงว่าผมตอนนี้ผมออกมาฝึกวิทยายุทธละรอวันที่ช่องเห็นสมรรถภาพ การแสดงของผมอยากกลับไปเล่นนะฮะอยากกลับไปเล่นแต่ถ้ายังเห็นว่าผมดีไม่พอเดี๋ยวจะทําให้ดีขึ้นไปอีกแต่คำว่าพี่อาร์กับทางช่องเองก็คือไม่ได้ผิดใจครับมันไม่ได้ฟิกอะไรกันไหมฮะไม่ได้ผิดใจแต่แค่วันนั้นเราพูดด้วยความเราพูดด้วยความอัดอั้นของเด็กคนหนึ่งที่เราอยากเราอยากเล่นบทนี้อ่ะแต่มันไม่เคยได้เล่นแค่นั้นเองเราก็เลยแบบ เฮ้ยว yeah, ่าเรามีของพอสมควรแค่นั้นเองอย่าอย่าแบบอย่าว่าผู้ใหญ่ยังรักรลกเคารพเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮะแต่ว่าแค่แค่ไม่ได้ไปหาแค่นั้นเองแต่ว่าก็ยังเห็นตลอดเวลาว่าผมจะไม่เคยว่าช่องใดๆทั้งสิ้นวันนั้นแค่พูดพูดที่ออกไปในรายการพูดแค่ว่าอยากให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ตพสุทธ์ไม่ได้พูดถึงแล้วอาจจะไม่รู้อาร์ตก็มีเพื่อนเยอะไม่ใช่ไม่มีเพื่อนแค่นั้นเอง ่่เรืองนี้จะให้มันจบ,รรบจบแล้วครับผมบอกแล้ว่อโหสิศีกมให้เอาหสิศีกมให้ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่ามาอยา,อยากอย่าก่อกรรมกันอีกแล้วกันแค่นั้นเองกลับไม่ได้กับผมนะกับทุกคนกับทุกคนเลยอย่าทําแบบนี้อีกเราก็เห็นแบบเพื่อนเราละกันยังไปคอมเมนต์คนนั้นคนนี้อย่าอย่าใช้ความสนิทคอมเมนต์ไปอะไรคนอื่นเขาเนียออกไหมให้ให้เกียรติเขานิดนึง ให้นิดนึงหรือว่าจะเล่นหรือจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับไม่เราอันนี้เราเราเราเห็นข่าวเราก็เลยเตือนเตือนในฐานะเพื่อนคนหนึ่งในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมวงการเพื่อนร่วมวงการคนหนึ่งแค่นั้นเองครับนะอย่าลืมไปอุดหนุนหมูกรอบนะฮะต้องซื้ออะไรอีกไหมฮะอดลตราจิวกระสานสามหลอดเก้าร้อยเก้าสิบสั่งเพืแทนได้ทั่วประเทศเลยนะฮะโอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ